ตัวยาวขึ้น คือหลังยาวขึ้นใช่ไหมขี้เกียจขึ้น <laughs> ประมาณนั้น เจ็ดเซนนี่คือโตแล้วไงโตแล้วก็ยังทำได้นะฮะผมยังแปลกใจผมก็แค่มาเข้าคอร์สไอ้โปรแกรมปกติเนี่ยปรับหลังปรับอะไรบ้างตามเรื่องตามราวนะผมนะเขาก็วัดเนี่ยแค่นี้ค่ะแค่นี้ค่ะเราก็งงอ้าวแค่นี้ก็แค่นี้นะห่างจากตอนที่เราทำพาสปอร์ตคราวทุกๆทีถูก record นี้มาตลอด อยู่มันก็สูงขึ้นมาเองโดยที่ไม่รู้สูงได้ยังไงนะฮะแสดงว่าก็ร่างกายคงจะ คงจะแก่ช้าลงเพราะว่าความเสื่อมนะที่มันจะทรุดลงมากับกับยาวขึ้นนะฮะต่อไปฮะ แล้วก็กระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูกอ่อนแล้วก็เทคนิคการออกกำลังกายนะฮะ ไม่ทราบมีคำถามอะไรไหมครับ เชิญครับ
ใครมีคำถามไหมคะ ผู้ปกครองมีคำถามไหมคะ
เอาเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับไม่ใช่
เรื่องทั่วไปก็ได้รู้สึกว่าฟังคุณหมอพูดแล้วชีวิตนี้ไม่รู้จะทำตัวยังไงดีเลย <laughs> เรื่องอาหารการรับประทานนะคะ ใช่ไหมน้องๆกลัวเรื่องอะไรบ้างคะ
ไม่มีอะไร
เรื่องการนอนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรละถ้ามีก็ถามไม่เป็นไร
ก็ติด ก็ติดยานอนหลับอะค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าต้องกินยานอนหลับไม่งั้นมันจะสั่น นอนหลังเที่ยงคืนไปตลอดทุกวันแล้วก็เหมือนที่หมอบอกว่านอนหลังเที่ยงคืนแล้วตื่นแปดโมงเช้าแล้วก็เพลีย
นอนเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ไม่หายเพลียสักทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรา
แต่มาคึกตอนตอนเย็น
ผมไม่ทราบว่า คือคือคือถ้าถ้าแนวทางผมนะอันแรกเลยผมก็จะซักทั้งหมดก่อนว่ามันมีอะไรมาเกี่ยวข้องกันนี้บ้างหรือเปล่าถ้าเป็นความเคยชินนะฮะเราก็จะปรับเรื่องเรื่องศักยภาพร่างกายก่อน เรื่องโครงสร้างอะไรถ้ามันดีเรียบร้อยแล้วนะครับในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวช่วยเล็กน้อยอย่างเช่นผมอาจจะใช้พวกไอสารอะไรบางอย่างนะฮะซึ่งตอนหลังมันมีตัวหนึ่งผมใช้ work ดีเหมือนกันนะหญิง เอาไปใช้ตัว arginine ตัว arginine L-arginine นะนะผมว่ามันเข้าท่าดีอันนี้เป็นตัวช่วยชั่วคราวนะฮะแต่พอใช้ก็ไม่เร็วนักเพราะตอนนี้ให้ลูกใช้อยู่เหมือนกันผมเองใช้อยู่ปรากฏว่าโอ้ผมหลับไม่รู้เรื่องเลย หลับแบบหลับสนิทเลยนะแล้วก็ไม่อยากเพราะว่ามันเป็นแค่แค่กรดอะมิโนธรรมดาเนี่ยพอใช้แล้วมันก็ไปช่วย ช่วยทำให้ เอ่อ growth hormone ออกดีขึ้นคือกินปั๊บนอนเลยเนี่ยรู้สึกมันหลับแบบ ตื่นมาก็ดีก็สดชื่นดีนะฮะ จะจะลองดูคืออันนี้ตัวช่วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องดูสาเหตุด้วยว่าพอเรา induce หรือว่าเราสามารถที่จะจัดโปรแกรมเรียกว่า reset ใหม่ สมมติสมมติมีไวรัสอยู่ในคอมพิวเตอร์ตัวนี้ เราก็ reset ใหม่ delete ไวรัสออกนะฮะแล้วเราก็ดูที่ว่ามันตั้งได้ไหมนั่นเป็นตัวช่วยเฉยๆนะฮะมันคงคงต้องดูหลายๆปัจจัยนะแต่ว่าอย่างเช่นอย่างผมเองเนี่ยถ้ากินกินชาเย็นนะ ชาเย็น <laughs> จริงๆกินไม่ได้หรอกมีนมอยู่กินนิดหน่อยนะฮะ <coughs> เอ่อ ถ้ากินทักตอนหลังบ่ายสามไปแล้วคืนนั้นไม่ต้องนอนเลย รู้เลยเพราะว่าคาเฟอีนไปกระตุ้น นะครับบางคนกินอะไรนะฮะชามะนาว คือสารที่กระตุ้นถ้ากินภาคบ่ายแล้วเนี่ยร่างกายจะ alert บางคน alert นานก็ต้องดูมีไหมจุดนั้นถ้ามีก็ออกซะ นะครับแล้วก็พยายามแล้วออกกำลังกายบ้างไหมครับ <laughs> เดี๋ยวกระโดด
<laughs> เดี๋ยวมาเข้าโครงการแล้วจะดีขึ้นจะ
ดูดูหลายๆอย่าง
ค่ะ มีมีคำถามอีกไหมคะ ค่ะ เชิญค่ะ
คือ เคยมีคุณหมอที่เขาบอกว่า ไม่เป็นไร เอ่อถ้าเกิดเด็กเนี่ยนะครับ ถ้ามีประจำเดือนแล้วเนี่ยเอ่อกระดูกมันจะปิดแล้ว แล้วจะไม่ไม่สูงขึ้นอีกนี่มันจริงไหมครับ
เออตามทฤษฎีใช่ครับ กระดูกจะปิดเร็วกว่าปกติ เพราะว่าฮอร์โมนเริ่มโตเต็มที่มันเข้าเข้าสู่วัยสาวไงมันก็เข้าสู่ช่วงวัยที่อะไรฮะกำลังเริ่มจะชะชะลอการเจริญเติบโตลง แต่ว่าความสูงเนี่ยที่ผมบอกเมื่อสักครู่ไง ถ้าตรงกระดูกเนี่ยมันไม่ได้ช่วย ถ้าในโปรแกรมนี้เราไม่ได้แก้ทั้งกระดูกแล้ว นะอย่างอย่างเช่นหลายๆคนที่ทำมานะครับ เราเราไม่ได้แก้ที่กระดูกกระดูกเราโอเคเรายอมจบตรงจุดนั้น นะครับ แต่เราจะมาแก้ตรง ไอ้ส่วนที่มันเป็นเนื้อเยื่อเส้นเอ็นนะฮะซึ่งถ้าเผื่อเราทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันโตเต็มที่นะ สมมติยี่สิบสองข้อยี่สิบสามข้อยี่สิบสองข้อนี่นะ สมมติข้อละครึ่งเซนก็สิบเซนละ สมมตินะฮะสมมตินะเพราะฉะนั้นแต่ว่าผมต้องบอกว่ามีหลายเงื่อนไข ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเด็กคนนี้เนี่ย นะฮะ เอ่อมี ไอ้ตรงหมอนรองที่มันโตไม่เต็มที่เหมือนกันแต่ถ้ามันโตเหยียดเต็มที่แล้วนะโอกาสก็จะยากขึ้น แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาแบบนั้นน่ะมักจะโตไม่เต็มที่ ส่วนใหญ่นะก็มักจะมีโอกาส นะผมผมคิดว่าข้อมูลที่พูดนะถูกนะฮะทฤษฎีไม่มีใครโต้แย้งว่าถ้าประจำเดือนเริ่มมาแล้วเนี่ย <coughs> ตอนนั้นมันเริ่มเริ่มจะหยุดแล้วแล้วเด็กเดี๋ยวนี้ก็มาเร็วนะ เพราะว่าเรื่องอาหารการกินเป็นหลัก อย่างเช่นพวกชอบกินอะไรฮะพวกไก่ทอดไก่พันเนี่ยโอ้โหเอสโตรเจนมันเยอะมากเลย มันไปกระตุ้น <coughs> ทำให้นี้มัน มันมาเร็วกว่าปกติพอมาปั๊บโอกาสสูงก็เริ่มช้าลงแล้ว แต่ไม่ได้หมดหวังนะฮะเพราะว่าส่วนที่ยัง ทำให้สูงยังมีอยู่